สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม OMGX วันนี้ผมก็มีหนังในปี 1987 มาสปอยให้ทุกคนฟังครับ เป็นเรื่องราวของโจนาธาน ชายที่โดนไล่ออกจากงานมาเป็น 10 ที่ และผิดหวังกับเรื่องงานเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยครับ จนเขาได้มาเจอกับเอมมี่สาวสวยที่เกิดเมื่อ 4,500 ปีก่อน เธอได้เดินทางข้ามเวลามาโผล่ที่ฟิลาเดลเฟียโลกปัจจุบันครับ และเรื่องราวของโจนาธานจะเป็นยังไงก็ไปฟังผมสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับคำเตือนนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องเทวดาทำหล่น เปิดเรื่องมาที่ชายคนนี้เขามีชื่อว่าโจนาธานพระเอกในเรื่องนี้ครับ โจนาธานเขามีนิสัยที่มีอารมณ์ศิลปินค่อนข้างมากครับ และเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ จนบางทีมันก็ทำให้เขาเนี่ยถูกไล่ออกจากงานครับ เนื่องจากเป็นศิลปินเกินไป ดูจากการต่อหุ่นครับคุณผู้ชม โดยที่คนปกติก็จะเสร็จ 3-4 ตัวต่อวันครับ แต่พระเอกเรามันล่อ 6 วันได้แค่ตัวเดียวเอง เพราะมัวแต่ลีลากว่าจะต่อเสร็จแต่ละตัว จนเขาเนี่ยโดนเจ้านายไล่ออก และถึงแม้เขาจะย้ายงานไปกี่ที่ก็ตาม นิสัยทำงานลีลาอย่างกับทำงานรายวันของเขาก็ต้องถูกเจ้านายไล่ออกอยู่เป็นประจำครับ ไปเป็นคนสวนก็ตัดต้นไม้เป็นกระต่าย ทำงานร้านพิซซ่าก็แต่งหน้าเป็นวันๆกว่าจะได้กิน แต่พระเอกเราที่โดนไล่ออกเขาก็ไม่ค่อยซีกับเรื่องพวกนี้ครับ สงสัยจะชิน โดยในเช้าวันหนึ่งระหว่างที่โจกำลังดูคนงานแขวนป้ายที่ห้างห้างหนึ่งครับ เขาก็ได้คุยกับป้าคนหนึ่งที่เธอเนี่ยเป็นเจ้าของห้างนี่แหละ โดยระหว่างที่พระเอกกำลังคุยกับป้าเนี่ยป้ายโฆษณาก็เกือบหล่นทับป้าตายห่าครับ แต่ก็ได้พระเอกเราเนี่ยแหละครับช่วยชีวิตป้าไว้ แต่ตัวเขาเองก็ต้องโดนไฟช็อตดากไปทีหนึ่งครับ และจากการที่ได้ช่วยป้าและโดนไฟช็อตดากไปทีเนี่ยป้าก็ตอบแทนโดยการรับพระเอกเข้าทำงานที่ห้างของเธอครับ เพราะระหว่างที่โจนาธานมันห้อยต่องแต่งข้างบนเนี่ยป้าก็ถามครับว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ พระเอกมันก็เลยบอกว่ามันอยากได้งานใหม่ครับคุณผู้ชม แต่ในระหว่างที่ป้ากำลังพาพระเอกเราไปหาผู้จัดการเพื่อฝากงานให้เขาเนี่ยหนังก็แสดงให้เห็นครับว่าห้างที่ป้าแคร์เป็นเจ้าของอยู่มันใกล้จะเจ๊งแล้วครับ เพราะว่าคนมาเดินห้างน้อยมากจนพระเอกมันคิดว่าห้างเนี่ยยังไม่เปิด และเมื่อริชาร์ดผู้จัดการห้างเห็นก็เลยตัดสินใจให้พระเอกเป็นเด็กส่งชุดชั้นในผู้หญิงในห้างนี้แหละครับ ซึ่งโจนาธานเนี่ยมันก็เต็มที่กับงานมากๆเลยนะ และก็ยังโทรไปบอกแฟนด้วยว่าเขาเนี่ยได้งานใหม่แล้ว โจนาธานเนี่ยมันก็โม้ให้เธอฟังนะว่างานใหม่ที่เขาทำเนี่ยมีของเป็นพันๆชิ้นที่ต้องผ่านมือ แล้วก็นัดเธอไปทานข้าวเย็นนี้ครับตอน2 ทุ่ม โดยที่แฟนของโจนาธานเธอก็ทำงานอยู่อีกที่ครับเป็นห้างคู่แข่งของป้าแคร์นี่แหละ และห้างคู่แข่งของป้าแคร์ก็พยายามจะฮุบกิจการของป้าแคร์อยู่ตลอดเวลาครับ โดยใช้ผู้จัดการคนที่รับพระเอกเข้าทำงานเนี่ยแหละครับกล่อมป้าแคร์ให้ขายกิจการให้พวกนั้น ส่วนหน้าที่การงานของแฟนพระเอกตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะมีหน้าที่การงานที่ดีกว่า และในที่ทำงานของล็อกซี่แฟนพระเอกมันก็มีเพื่อนร่วมงานขาหื่นครับที่ชอบม่อเธออยู่ตลอดเวลา แต่ล็อกซี่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรอะนะ ตัดมาที่โจนาธานเขากำลังตามหาหุ่นที่เขาเคยสร้างเมื่อตอนต้นเรื่องครั้งที่โดนเจ้านายไล่ออกสาเหตุเพราะมันทำหุ่นช้าเกินนะครับ โจนาธานเนี่ยเขาก็ตามหาซะทั่วห้างเลยนะ เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นหุ่นตัวที่เขาสร้างวางอยู่ในห้างนี้แหละ และเขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับหุ่นที่เขาสร้างบนห้องห้องหนึ่งครับ โจนาธานเขาก็บ่นกับตัวเองอะนะว่าหุ่นตัวนี้มันพิเศษจริงๆเลย ไม่แปลกใจเลยที่ศิลปินเนี่ยจะตกหลุมรักผลงานตัวเอง และจากนั้นเจฮอลลีวูดที่เธอเนี่ยทำงานเป็นช่างแต่งตู้โชว์ก็มาเจอกับโจนาธานที่กำลังซบไหล่และคุยกับหุ่นอยู่ พอเธอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็แปลกใจมากๆครับ เพราะเธอไม่คิดว่าห้างเนี่ยจะจ้างคนที่แปลกกว่าเธออีกแล้ว โดยที่ตอนนี้พระเอกของเราก็ทำงานกะดึกที่ห้างของป้าแคร์นี่แหละครับ แล้วก็เป็นผู้ช่วยของฮอลลีวูดด้วย และโจนาธานเนี่ยก็อุ้มหุ่นที่เขาสร้างมาที่ตู้เบอร์ 3 ตามที่เจฮอลลีวูดเนี่ยได้สั่งเขาไว้ และระหว่างที่พวกเขากำลังแต่งตู้โชว์อยู่ใกล้เสร็จโจนาธานก็ขอตัวกลับก่อนครับเพราะมันใกล้เวลาที่เขาเนี่ยนัดแฟนไว้ทานข้าวตอน2 ทุ่มแต่พอเจ๊ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็โวยวายใหญ่เลยครับและบอกว่าแฟนเธอเนี่ยทิ้งเธอไปและสาเหตุที่ทิ้งไปเนี่ยเพราะเธออ้วนเกินโจนาธานที่เห็นเธอโวยวายเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ถูกครับแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยกลับไปก่อนและพอฮอลลีวูดกลับไปแล้วโจนาธานก็ต้องตกใจกับหุ่นที่เขาทำขึ้นมาครับเธอเนี่ยขยับได้ครับคุณผู้ชมโจนาธานที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจยังกับเห็นผีครับและคิดว่าตัวเองเนี่ยคงเห็นภาพหลอนพอโดนไฟช็อตวันก่อนและเอมมี่เธอก็เล่าให้ฟังครับว่าเธอเนี่ยมาจากไหนเอ็มเลยบอกว่าเธอมีอายุรวมแล้ว 4,500 ปีและเธอหนีจากการที่พ่อแม่เนี่ยจับแต่งงานกับพ่อค้าขี้อูฐเอมมี่ก็เลยขอพรกับพระเจ้าแล้วก็บอกว่าโจนาธานเนี่ยเป็นคนที่สร้างร่างนี้ขึ้นครับพอโจนาธานได้ยินเรื่องที่เธอเล่าให้ฟังเนี่ยถึงกับกุมขมับเลยครับแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องผิดปกติแน่ๆโดยที่ช่วงดึกเอมมี่ก็ชวนโจนาธานเนี่ยมาแต่งตู้โชว์ใหม่ครับโดยระหว่างทางเอมมี่เธอก็ถอดชุดเปลี่ยนมันกลางห้างเลยนะโจนาธานที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่อ้าปากค้างครับและพอแต่งตู้โชว์เสร็จโจนาธานเนี่ยเขาก็หลับไปแล้วก็ไม่ได้กลับห้องเลยนะตื่นมาอีกทีเขาก็ลืมไปว่าเขามีนัดทานข้าวกับแฟนครับแล้วก็รีบไปหาเธอแต่พอไปเจอเนี่ยเธอก็งอนนะเพราะคิดว่าโจเนี่ยมันผิดนัดนะและถึงแม้โจนาธานเนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยไปเจอเรื่องอะไรมาเมื่อคืนเนี่ยเธอก็ไม่ฟังครับเพราะคิดว่าเขาเนี่ยแก้ตัวและจากนั้นลอสซี่เธอก็นั่งรถไปกับฮามานที่ตอนแรกเธอก็ไม่อยากจะนั่งไปด้วยหรอกนะแต่พอเห็นพระเอกก็เลยนั่งรถประชดไปพอพระเอกเรากลับมาบ้านมันก็โทรหาแม่เลยนะและถามว่าคนในครอบครัวเรามีประวัติเห็นภาพหลอนบ้างไหมแม่จากนั้นพอถึงเวลาห้างเปิดสิ่งที่เขาทำกับเอมมี่เมื่อคืนก็มีคนสนใจแล้วก็มาดูสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยเต็มหน้าห้างเลยครับฉากตัดมาที่ BJ ห้างคู่แข่งของป้าแคร์ BJ เขาโทรไปหาริชาร์ดคนที่ทำงานเป็นผู้จัดการห้างป้าแคร์ครับและบอกให้เขาจัดการพระเอกซะเพราะก่อนหน้านี้ BJ มันไปได้ยินลูกน้องมาเล่าให้ฟังครับว่าห้างป้าแคร์เนี่ยเริ่มกลับมาดังอีกและถ้าหากริชาร์ดจัดการเรื่องนี้ได้และกล่อมป้าแคร์ให้ขายห้างได้สำเร็จก็ต้องเป็นริชาร์ดนี่แหละที่มาดูแลห้างแทนเขาโดย BJ มันก็พูดแบบนี้กับทุกคนแหละครับรวมถึงล็อกซี่ด้วยและพอถึงเวลาประชุมริชาร์ดมันจะบอกให้ขายห้างยังไงก็ตามเนี่ยกรรมการส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยครับให้เลื่อนพิจารณาขายห้างไปอีกเดือนครึ่งเนื่องจากสิ่งที่พระเอกทำเมื่อคืนและจากนั้นป้าแคร์ก็เลื่อนตำแหน่งให้พระเอกเราครับและตำแหน่งที่พระเอกเราได้ก็คือการจัดตู้โชว์นี่แหละครับคุณผู้ชมป้าแคร์ก็เลยคิดว่าจะลองให้โจนาธานเนี่ยทำแบบเมื่อคืนอีกครับเพื่อมีคนสนใจผลงานของเขาแล้วก็เข้ามาซื้อของในห้างเธอด้านริชาร์ดเนี่ยมันก็หัวเสียมากๆครับที่แผนมันเนี่ยไม่สำเร็จก็เลยบอกให้รปภที่ชื่อว่าแม็กเวลเนี่ยจับตามองเขาเป็นพิเศษรปภคนนี้ค่อนข้างเพี้ยนเลยครับคุณผู้ชมเล่นใหญ่อย่างกับพระเอกเราเป็นหัวขโมยพอตกเย็นโจนาธานก็ไปหาเอมมี่ที่ตู้โชว์เหมือนเดิมครับแล้วก็ได้เจอกับเธออีกครั้งหลังจากที่ปิดม่านแล้วและทั้งสองนี่ก็หยอกล้อกันสนุกเลยนะแต่พอฮอลลีวูดมาเนี่ยเอ็มเธอก็กลายเป็นหุ่นเหมือนเดิมฮอลลีวูดที่เห็นโจนาธานเล่นกับหุ่นเนี่ยเธอก็คิดว่าโจนาธานเนี่ยมีอารมณ์ศิลปินครับและหลังจากที่ฮอลลีวูดไปเอ็มก็กลับมาเป็นคนเหมือนเดิมซึ่งเอมมี่เนี่ยก็บอกให้โจนาธานฟังครับว่าจะไม่มีใครเห็นเอมมี่ได้นอกจากพระเอกคนเดียวระหว่างที่โจนาธานกำลังลงลิฟต์มาแม็กเวลรปภกะดึกประจำห้างกับแลมโบ้หมาคู่ใจของเขาก็มาดักรอพระเอกและได้ยินเสียงดังจากในลิฟต์ครับแม็กเวลเลยสั่งให้แลมโบ้วิ่งเข้าไปจัดการครับแต่เข้าไปได้แป๊บเดียวครับแลมโบ้เนี่ยวิ่งกลับมาไม่ถูกทางเลยแม็กเวลที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ง งงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพอพระเอกออกมาจากลิฟต์เขาก็หอบหุ่นออกมาด้วยครับแม็กเวลที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้แต่ยืนงงนะและเมื่อถึงพรุ่งนี้เช้าพวกบรรดาลูกค้าที่มารอดูเนี่ยก็ประทับใจผลงานพระเอกมากๆครับจากนั้นพระเอกเราก็กลับไปนอนครับเพราะเขาเนี่ยทำงานตอนดึกแต่โจนาธานเนี่ยเขาก็มีนัดช่วงบ่ายกับแฟนเก่าเขาครับเพราะเธอโทรมานัดให้โจนาธานไปกินข้าวด้วยและเมื่อเขามาถึงลอสซี่ก็เสนองานอีกห้างให้เขาไปครับแต่ไม่ว่าจะยังไงโจนาธานเนี่ยมันก็ไม่สนครับและตอบปฏิเสธเธอไปฉากตัดมาที่แม็กเวลเขามาบอกกับริชาร์ดว่าเจ้าแลมโบ้เนี่ยตอนนี้มันป่วยและแลมโบ้เนี่ยจะวิ่งหางจุดตูดทันทีถ้าเห็นหุ่นซึ่งริชาร์ดเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะว่าแลมโบ้มันจะเป็นยังไงริชาร์ดก็บอกให้รปภเนี่ยไปหาคำตอบมาครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอตกเย็นรปภก็จัดการไล่คนออกจากห้างให้หมดครับและออกตามหาโจนาธานโดยระหว่างนั้นพวกล็อกซี่กับฮามานก็แอบเข้ามาในห้างที่พระเอกอยู่เหมือนกันครับเนื่องจากช่วงบ่ายที่ล็อกซี่ไปกินข้าวกับโจนาธานโจเล่าให้เธอฟังครับว่าเขามีผู้ช่วยเป็นผู้หญิงหนึ่งคนล็อกซี่ก็เลยคิดว่าถ้าจ้างพระเอกไม่ได้อาจจะจ้างสาวคนนี้ได้ครับระหว่างนั้นโจนาธานก็เล่นกับเอมมี่อยู่นะแต่พอรปภมาเจอเขาก็เห็นเป็นหุ่นและแม็กเวลก็คิดว่าโจนาธานเนี่ยมันสุนฮี่ครับด้านล็อกซี่เนี่ยก็เจอพระเอกพร้อมกับรปภคนนี้แหละครับและแอบถ่ายรูปพระเอกไว้จากนั้นก็ออกจากห้างนี้ไปทางด้านรปภพอเจอโจนาธานเขาก็อดไม่ไหวครับเขาก็เลยอัดพระเอกเพื่อแก้แค้นให้กับแลมโบ้หมาของเขาโดยในตอนแรกโจนาธานเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวครับแต่ก็ได้เอมมี่เนี่ยมาขัดจังหวะทำให้รปภเนี่ยเสียสมาธิโจนาธานก็เลยซัดไปที่หน้าเขาจนสลบไปแม็กเวลหลับไปได้สักพักตื่นขึ้นมาเขาก็รีบตามหาโจนาธานอีกรอบแต่ก็ต้องร่วงอีกครับพอโดนเอมมี่บินมาชนเต็มๆและจนถึงเช้าพอห้างเปิดแม็กเวลเนี่ยที่โดนชนเมื่อคืนยังไม่ตื่นเลยครับคุณผู้ชมและพอตื่นขึ้นทั้งป้าแคร์และริชาร์ดก็มาเจอเขาครับแม็กเวลเนี่ยมันก็ฟ้องใหญ่เลยนะว่าพระเอกมันทำอะไรไม่ดีกับหุ่นแต่ดูเหมือนว่าป้าแคร์เธอจะไม่สนเลยครับไม่ว่าโจนาธานจะทำบ้าบออะไรเนี่ยเธอไม่สนใจเลยครับขอแค่ห้างเนี่ยมันขายดีโดยที่ทั้งสองคนทั้งริชาร์ดและแม็กเวลเนี่ยก็โดนป้าแคร์ไล่ออกในที่สุดครับหลังจากนั้นห้างของป้าแคร์แล้วก็เรื่องราวของโจนาธานก็ดังใหญ่เลยนะห้างที่กำลังจะถูกปิดกลับขายดีเพราะโจนาธานเนี่ยแต่งร้านให้ส่วนเรื่องที่โจนาธานชอบเดินถือหุ่นไปมาและคุยคนเดียวพวกพนักงานเนี่ยก็ไม่ได้สนครับแถมยังชื่นชมเขาอีกต่างหากอีกทั้งโจนาธานตอนนี้เขาได้ขยับขึ้นเป็นรองประธานบริษัทครับแต่ตรงกันข้ามกับอีกห้างครับห้างของ BJ เนี่ยผลประกอบการร่วงไป 89% เลยครับคุณผู้ชมในวันหนึ่งระหว่างที่อยู่ในห้องน้ำหญิงโจนาธานก็บอกข่าวดีกับเอ็มครับว่าเขาเนี่ยได้เลื่อนเป็นรองประธานเธอเนี่ยก็ดีใจด้วยมากๆนะจู่ๆฮอลลีวูดก็เข้ามาแล้วก็บอกให้พระเอกเนี่ยปั้นเธอทีในตอนแรกโจนาธานก็ไม่อยากรับแหละครับเพราะเขาเนี่ยหนักใจครับถ้าจะสอนคนปกติเนี่ยเขาก็ทำแต่กับเอ็ม2คนนะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องช่วยฮอลลีวูดครับเพราะเธอเนี่ยเอาน้ำตามาอ้างและพอเขาลองทำโดยที่ไม่มีเอมมี่เนี่ยโจนาธานเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยนะขนาดเอมมี่ก็ยังชมเลยครับว่ามันสวยและจากนั้นโจนาธานก็ชวนเอ็มไปขับรถเล่นครับก่อนออกไปเนี่ยแฟนเก่าของโจนาธานเนี่ยก็มาเจอพอดีครับและเธอก็พยายามบอกให้เขาเนี่ยเปลี่ยนใจมาทำงานกับพวกเธอครับแต่ก็นั่นแหละฮะโจนาธานเขาไม่สนใจขับมอเตอร์ไซค์ออกไปกับเอมมี่เฉยโดยระหว่างทางพวกริชาร์ดกับแม็กเวลที่โดนไล่ออก2คนนี้ก็โดน BJ จ้างต่อโดยที่อีตา BJ ก็บอกให้2คนนี้มาขโมยหุ่นไปครับและพอแม็กเวลเห็นโจนาธานพอดีก็พยายามขับไล่ไปครับแต่สุดท้ายแล้วก็ทำรถค้างตรงซอกตึกพอโจนาธานหนีได้พวกเขาเนี่ยก็กลับมาที่ห้างหลังจากที่พาเอมมี่ขับรถเล่นอยู่พักหนึ่งและจากนั้นโจนาธานก็หลับไปจนเช้าวันต่อมาพอเขาตื่นขึ้นกลางห้างเนี่ยก็ต้องตกใจ ครับกับฮอลลีวูดที่มาแจ้งข่าวร้ายกับเขาว่ามีคนมาขโมยหุ่นผู้หญิงเนี่ยไปหมดห้างเลยโจที่ได้ยินแบบนั้นก็พอจะเดาออกแหละครับว่าใครเป็นคนเอาไปและให้ฮอลลีวูดเนี่ยพาไปจนได้เจอกับ BJ ครบทีมเลยครับ BJ มันก็พยายามเสนอให้โจนาธานมาทำงานที่ห้างนี้ครับแต่โจเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจเลยครับแล้วก็ถามหาแต่หุ่นล็อกซี่ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็ทนไม่ไหวครับรีบวิ่งลงไปด้านล่างและพยายามเอาหุ่นที่ขโมยมาเนี่ยทำลายทิ้งโดยระหว่างนั้นก็มีพวกรปภครับที่คอยตามโจนาธานแต่ก็ไม่มีใครจับเขาได้เลยอีกทั้งฮอลลีวูดเนี่ยก็ใช้สายดับเพลิงฉีดห้ามพวกนี้ไว้ครับด้านล็อกซี่ก็เดินเครื่องทำลายหุ่นที่ขโมยมาจนเกือบพังเอมมี่ได้แต่ก็ได้โจนาธานนี่แหละคว้าเธอไว้ทันและโดยปาฏิหาริย์ทันใดนั้นเอมมี่ก็กลายเป็นคนครับพนักงานในนั่นที่เห็นเอมมี่ห้อยต่องแต่งเนี่ยจึงหยุดเดินเครื่องทันทีครับและตอนนี้คนทั่วไปก็สามารถเห็นนางเอกเราได้แล้วนะไม่ใช่แค่โจนาธานคนเดียวครับและพวกรปภที่ถูกฮอลลีวูดฉีดน้ำดักไว้พวกเขาก็เข้ามาได้ครับเนื่องจากน้ำที่ฮอลลีวูดฉีดไว้เนี่ยมันหมดครับคุณผู้ชมพอพวกเขาเข้ามาและจะเล่นงานพระเอกป้าแคร์เธอก็โผล่มาช่วยชีวิตพระเอกไว้ทันครับและคนพวกนี้ก็โดนป้าแคร์แจ้งข้อหาขโมยของจากห้างเธอไปครับคือป้าแคร์ติดกล้องวงจรปิดไว้หลังจากไล่แม็กเวลออกไปครับและเห็นว่าพวกนั้นเนี่ยขโมยหุ่นจากห้างเธอไปทางด้าน BJ เนี่ยเขาก็โดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดครับส่วนโจนาธานเขาก็ได้แต่งงานกับเอมมี่ที่ห้างป้าแคร์เนี่ยนะครับและหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้และถ้าหากทุกคนดูมาถึงตอนนี้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าดูจบแล้วและหนังเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรรบกวนทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ